สวัสดีครับท่านสมาชิกมา พบกันนะครับ คลิปที่2นะครับก็เมื่อวานก็ บางท่านก็ได้สมหวังบางท่านก็ไม่สมหวังครับพอดีไปเจอหวย อั้นด้วยนะครับนะ บางท่านก็ได้ บางท่านก็เห็นว่าได้ครึ่งหนึ่งนะ บางท่านก็ได้เต็มนะครับนะมันแล้วแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับท่านขอแสดงความดีใจที่คนได้ ขอแสดงสู้ต่อไปก็คือคนไม่ได้นะครับเราต้องมีของ เราสักวันหนึ่งท่านสมาชิกวันนี้นะครับนะก่อนอื่นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ช่องบุญมีนาทีทองตลอดดีมานะครับผมนะอันนี้คือแบ่งปันนะครับนะที่ห้องท่านอยากได้ข้อมูลดีก็บอกไปแล้วนะครับนะถ้าจะเข้าห้องไลน์ของอาจารย์ก็อีกห้องหนึ่งนะครับห้องอาจารย์นะครับจะได้ห้อง หวย ด่วนพิเศษ VIP นะครับนะ ด่วนวิเศษนะครับนะเพราะว่าหวยนั้นมันไม่ได้หวยสูตรนะครับท่านสมาชิกนะหวยสายด่วนจะได้9 โมงวันออกทุกครั้งนะครับนะโปรดทราบตามนี้ด้วยนะครับ ห้อง V ทำอย่างไรนะครับนี่แหละคือห้อง VP นะครับนะ นี่นะครับนี่ หวยสายด่วนมาอย่างนี้ท่านสมาชิกนะ นี่ นะครับหวยสายด่วนจะมาแบบนี้นะครับท่านสมาชิกงวดที่แล้วนะงวดก่อนเข้าแต่ตัววิ่งนะให้วิ่งนะครับ งวดที่ออก019นะครับนะที่ออก5ให้วิ่ง5เข้า5ครับแต่งวดนี้เต็มเต็มเลยก็บอกให้ตามสายด่วนบางท่านเขาตามมา 2-3 ปีเขารู้ดีนะครับ เจ้านี้ถ้าเข้าติดติดนะครับนะเข้าติดติดเข้ามา2งวดงวดก่อนเข้าแต่ตัวลอยงวดนี้เต็มเต็มเลย <laughs> ตัวลอยเข้าตั้งบนตั้งล่างนะครับเขาเน้นบนนะครับแต่กันล่างนะให้สังเกตดีๆไม่ใช่ว่าหวยบนอย่างเดียวให้อ่านให้เข้าใจบางท่านไม่เข้าใจนะครับให้แค่นี้เองครับหวยเขาไม่มากนะครับ หวยสายด่วนให้แต่ห้องไลน์เท่านั้นนะครับนะท่านจะมี ที่แล้ว อัดคลิปแล้วอาจารย์งวดก่อนให้หวยสายด่วนนะครับ แต่เข้าแค่ <coughs> ตัวลอยนะครับตัวลอยงวดก่อนเดี๋ยวงวดนี้เต็มเต็มเลยงวดที่แล้วปีที่แล้วนะครับเข้า 4-5 งวดติดนะครับนะหวยสายด่วนเนี่ยเวลาเขาเข้าติดติดแต่เขาจะเน้นตัวลอยเป็นหลักนะครับนี่คือหวยสายด่วนนะนี่ให้ตัวทราบนะครับนะนี่อาจารย์เขียนแล้วอัดคลิปแล้วตัวนี้เสียดายขอโทษขออภัยนะที่ว่าชุดเดียวก็เสียวได้อัดคลิปเรียบร้อยแล้วนอนหลับเพลินหมดเวลาพอดีนะครับอัดตั้ง9 โมงเช้านะครับท่านสมาชิกนะแต่ห้องไลน์ได้ทุกคนนะครับห้องไลน์ห้อง ห้องไลน์ธรรมดาก็ได้นะครับนะห้อง VP ก็ได้นะครับนะได้ห้อง VP เป็นห้องสูตรท่านสมาชิกนะนี่ห้องสูตรนะครับนี่ ต่อไปก็ชุดเดียวก็เสียได้ก็ นี่นะครับ นี่แต่ให้เป็นกันบนล่างนะแต่ชุดเดียวแต่นี่ก็นี่บนล่างยังบอกว่าบนล่างบางคนไม่เข้าใจไปเล่นแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะบางคนก็บอกแล้วเอานี่เอา9ยังบอกเอา9มาใส่นี่นะครับตัวไหนไม่มี9ก็ใส่นี่สวที่ทางใต้ก็โทรมาแต่ตี 5เนี่ยนึกว่าอาจารย์ไม่ได้ลงก็ให้ไป2ชุดก็สมหวังดังปรารถนานะครับนะ นะครับ นี่ครับนี่นะครับชุดเดียวก็เสียดาวให้แต่กลุ่มขอโทษขออภัยนะอัดคลิปไว้เรียบร้อยแล้วแต่ไม่ได้ ทำต่อครับไม่ได้เข้าอันนี้นะครับอัดถ่ายวีดีโออย่างนี้แหละแต่เราก็ต้องส่งเข้า YouTube อีกทีหนึ่งนะครับถึงได้นะ เราไม่ได้ถ่ายสดนะครับอัดก่อนแล้วก็เอาลง YouTube นะครับนี่นะครับนะ โทษขออภัยไม่ได้ลงให้มีแต่ในห้องไลน์ทั้งนั้นที่ได้นะครับวันนี้ให้มันผ่านไปเลยครับนะงวดหน้ายังมีนะครับนี่สายด่วนว่าจะลงให้กันนี่ไงก็ลอกมาจากนั่นแหละครับจากห้องไลน์นะครับนี่ให้อย่างนี้นะครับ ห้องมาจากไลน์เอาครับงวดนี้วันนี้นะครับไม่กักไม่เกิกนะครับนะจะแจกเลยหลักร้อยตัวเดียวนะงวดที่แล้วที่บอกว่า3สูตรชน3ตัวไอ้อย่างละตัวมันไม่เหมือนกันสักสูตรเลยครับนะเอาที่สูตรถูกก็แล้วกันนะครับที่คัดมาให้สูตรถูกก็แล้วกันนะคัดมาให้เรียบร้อยแล้วตัวเดียวมาตัวเดียวสูตรนี้ท่านก็รู้ดีนะ รู้ดีแล้วรู้แล้วว่าของอาจารย์นี้แนะนำก็ได้จากเพื่อนฝูงเขางวดที่แล้วสูตรนี้ได้9อีกสูตรหนึ่งได้2อีกสูตรหนึ่งได้3ก็บอกแล้ว3สูตรไปคนละเดียวเอาที่สูตรที่เข้ามาให้ท่านสมาชิกนะตั้งแต่703มาอันนี้ เข้านะครับ669ก็เข้าหลักร้อยตัวเดียวตัวเดียวนะครับเป็น3สูตรชนออกมาเป็นตัวเดียวนะครับ1ก็เข้า1ก็เข้า7ก็เข้า8ก็เข้านะครับ0ก็เข้า1ก็เข้า5ก็เข้า4ก็เข้า4ก็เข้า6ก็เข้า7ก็เข้า9 อันนี้9ก็เข้านะครับมา9หลักร้อย0หลักร้อยงวดแล้วก็9งวดนี้6ตัวเดียวนะครับ6ตัวเดียวว่ามาไหมนะครับนะ6ตัวเดียวนะครับ6ตัวเดียว หลักร้อยนะสูตรเก่านะครับบางท่านก็รู้แล้วนะครับไม่ต้องบรรยายนะครับเพราะว่ามันชนงวดนี้ชนได้6ตัวเดียวนะไม่กักแจกไปเลยหลักร้อยตัวเดียวนะครับอาจารย์ก็จะบอกว่าระวัง9กับ0มันจะมา2ตัวอีกนะเข้ามาแล้ว4งวดติดนะ9กับ0นะครับ9กับ0นะครับ9กับ0 9กับ0ถ้า6หลักร้อยแล้ว 9กับ0ไม่ได้มา6 0 9 6 9 0นะครับ <laughs> มันเป็นไปได้ทั้งนั้นแหละครับท่านสมาชิกนะถ้า2เก่าก็ยังบอกว่ามา2ตัวว่าไงตอนนี้แรงมาก9กับ0นะครับ9กับ0แรงมากเลยครับนะ ขอแสดงความดีใจยังไม่หายนะ คุณพี่นะสวที่ทางใต้มายังแสดงความดีใจยังไม่ขาดสิ้นนะครับ ไม่กักนะครับนี่หลักร้อยตัวเดียวนะครับหลักร้อยตัวเดียวสูตรเดียวค่อยแจ้งทีหลังนะครับว่ามาอย่างไงนะนี่เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนเลยครับนะไม่กักเลยไอตัวเดียวตัวเดียวนี่ตัวนี้แหละที่ว่าหลักสิบเดินตลอดเนี่ยนะมันเพี้ยนได้ท่านสมาชิกนี่สูตรก็ให้เลยนี่ ตัวเดียวมาตัวเดียววิธีทำยังไงแคปหน้าจอมันตัวเล็กเลยขยายให้ใหญ่เนาะว่าทำวิธีหวยมีที่มาทุกสูตรแล้วครับแต่จะ ถ้าบอกไปมันก็เสียเวลาเอาที่จับให้เลยอาจารย์บอกไม่ต้องเอาตัวสูตรตัวเสือแล้วให้อาจารย์จับให้เลยนะอย่าขังกว่านะครับ <laughs> ก็เหมือนงวดที่แล้วนี่ เนี่ยทุกสูตรทำไมต้องมาจับตัวนี้นะเพราะมันหลายสูตรถ้าเอาทุกสูตรมามันขัดกันไม่หมดอ่ะเราเลือกสูตรถูกพอดีไงนี่ไงครับ <laughs> เลือกสูตรถูกพอดีนะครับ ทีแรกไปเอา นะครับแต่904แต่9 904 903จริงๆเป็น903 904ยังมีตำหนินะเพราะ2378ต้องมีนะครับเนี่ยนี่ชนตัวเดียวตลอดเข้าไม่เคยผิดเลยท่านจะมีหลักสิบนะเนี่ยมาตลอดมาตลอดหลักสิบตัวเดียวตัวเดียว เว้ยไม่ใช่หลักสิบนี่ วิ่งตัวเดียวใช่หลักสิบตัวเดียวนะครับเนี่ยวันนี้ออก89วันนี้05วันนี้ออก93ไอ้093ก็เคยออกเลยยังมาออกอีกด้วยท่านจะมีนะ9นะออก96วันนี้ออก19วันนี้ออก11วันนี้ออก17วันนี้ออก52 73วันนี้ออก07หลักสิบมาตลอด06งวดที่แล้ว199งวดแล้ว9เห็นไหมครับมันเพี้ยนเลยนะแต่สูตรนี้ยังเข้านะ สูตรนี้ยังเข้านะครับท่านสมาชิกนะ901ยังเข้านะแต่สูตรนี้ไปหลักร้อยไปนะครับอ้าวสูตรนี้ที่ยังไม่ผิดคือ123นะเดี๋ยวหาตัวถ้าชนแล้วก็ยังเข้าอยู่ครับงวดนี้ยังได้9ไอ้ได้3นะครับ ได้3นะงวดนี้นะครับนะอันนั้นได้6อันนี้ได้3เอาได้2ตัวแล้วท่านสมาชิก <laughs> มัน จะมี0ไหมเนี่ยแน่ นะครับอันนี้ได้6นะครับ นะหลักร้อยได้6ไอ้นี้หลัก10ถ้ามันกลับมาเดินอีก เพราะงวดที่แล้ว9ตัวนี้มันชน9อาจารย์เลยมึนตึ๊บเลยไงเพราะมันชน9หลักร้อยกลัวตัวนี้จะผิดหรือเปล่าผิดจริงๆนะครับก็เลยมาจับ0ไงนี่ สูตรมันไปชนหลักร้อยอย่างวันนี้ไม่ชนแล้วครับมันอาจจะกลับมาหลัก10เหมือนเดิมนะครับ3นะหลัก10เพราะ6มันจองหลักร้อยแล้วนะครับ6 3อะไรอ่ะ6 3อะไรท่านจะมาจิก <laughs> ถ้ามันเข้านะ6 3อะไรดีหาอีกตัวหนึ่งมาใส่ให้ท่านสมาชิกลองคัดดูสิว่าเอาตัวไหนมาใส่ดีถ้า6กับ3แล้ว คอมเมนต์มาด้วยนะครับ 6 กับ 3แล้วเอาอะไรมาใส่ดีนะครับ ได้6แล้วนะครับ1 มิถุนาใช่ไหมครับงวดนี้ใช่ไหม1 มิถุนานะ นี่1 มิถุนา 66นะครับคอมเมนต์มาเลยครับว่าเอาตัวไหน เอาตัวไหนดีมาใส่หลักร้อยท่านสมาชิกเอาตัวไหนดีมาใส่หลักร้อยนะครับ6 3อะไรมาใส่ดีนี่ เอาอะไรมาใส่ดีนะครับ อะไรมาใส่ดีท่านสมาชิกก็เติมเอานะครับแต่อาจารย์เติมให้ไปก่อนเลยนะครับ6 3นะ6 3 0นะครับ6 3 1นะครับ6 3 3นะครับ เดี๋ยวเอาใหม่ เอาตัวเล็กหน่อยขยายเล็กหน่อยครับนะเอาใหม่นะครับ ได้2ตัวแล้วนะให้ไปเสือได้ซื้อลอตเตอรี่ได้ไวนะครับนะครับ มิถุนายนนะครับวันนี้มิถุนายนใช่ไหม66นะครับ เด่น6กับ3นะครับถ้ามา2ตัวก็6 3 0 6 3 1 6 3 3นะครับ6 3 5 6 3 6 6 3 8นี่ครับนี่นะครับนะยิงให้เข้าเขาก่อนเลยนะครับนะเพราะหลักหน่วยที่ไม่เคยผิดเลยคือ036581นะครับนะ036581หรือว่า3จะเป็นหน่วยนี่นะครับนี่ถ้ามาแรงนี้นะครับนะจะเป็นอย่างนี้ทันทีเลยถ้าจะมีนะ6ชุดนี้ นะครับให้ไป วิเคราะห์ เจาะลึก นะ วิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านแล้วนะครับนะว่า จะเอาชุดไหนและดูข้อมูลอันนี้เริ่มต้นครั้งแรกเลยนะครับนะคลิปแรกเลย แล้วก็ให้ท่าน พิจารณานะครับนะ พิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะครับนะนี่ให้ไปแล้วนะครับไม่มีกักแจกก่อนเพื่อนเลยนะครับโคกที่2แล้วว่าหวยให้ หวยด่วน VIP นะครับหวยด่วน VIP อย่างนี้บอกท่านจะพิกนะ อยู่ได้แต่ห้องไลน์ทำห้องไลน์ธรรมดางวดนี้ให้ทักมานะครับเพราะบางท่านเอาหวยอาจารย์ไป ไม่ดีครับนะเอาไป ขายต่ออีกที ท่านต้องทักมาจะได้เช็คแต่บุคคลแต่ห้อง VIP ห้อง VIP ครับนะห้อง VIP ท่านไหนต่อก็รีบต่อครับไม่ต่อแอดมินท่าน เขาจะลบออกนะครับนะท่านจะได้หวยด่วน หวยห้อง VIP ไม่ต้องทักนะครับห้อง VIP นะแต่ห้องธรรมดาให้ทักนะครับว่าจะได้ว่าคนไหนเอาไปบ้างเอาไปบ้างนะครับเพราะว่า ต้องจะขอหวยเขาให้เช็คอย่างนั้นนะครับเพราะว่าหวยนี้ ต้องจ่ายอาจารย์ต้องจ่ายเขานะครับจ่ายเขาเป็นหมื่นเลยครับนะงวดนี้นะพอหวยเข้า3ตัวเคยสัญญาเขาถ้าเข้า3ตัวจะเต็งโต๊ดไม่รู้ละ ต้องจ่ายเขา 10,000 บาทนะครับ อย่างเนาะ
มีหมวกกันน็อกบ่อยู่นี่
นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ นี่จะได้โปรดทราบตามนี้นะครับห้องธรรมดาให้ทักจะได้เช็คคนถูกนะครับถ้าห้อง VP ไม่ต้องทักนะครับจะให้เลยนะครับนะใครจะต่อก็รีบต่อครับแต่ไม่รับสมัครใหม่นะห้อง VP จะเช็คคนนะครับเช็คคงนะครับสมาชิกใหม่ยังไม่รับทั้งนั้นนะครับนะท่านสมาชิกโปรดทราบตามนี้ก็บอกอาจารย์นะบอกงวดที่แล้วให้คนเก่ารวยก่อน <laughs> คนใหม่ยังไม่เอานะครับนะนี่ให้ห้องวีโปรดทราบห้องไลน์ห้องไลน์ยังเข้าได้นะห้องธรรมดานะครับห้องธรรมดาไม่ได้เสียใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับถูกแล้วแต่น้ำใจจะให้นะนี่ ครับนะแต่ห้อง VP ไม่ต้องทักให้เลยนะครับเพราะว่าสายด่วนเข้าแล้วจะเข้าติดๆนะงวดก่อนนะเข้าแต่ตัววิ่งตัวเดียวงวดนี้เต็มเต็มเลยเต็มเต็มเลยสายด่วนนะครับจะได้แบบนี้นะให้แบบนี้แต่ตัวจริงมันเป็นแบบนี้ท่านสมาชิกบท3นะตัวจริงเป็นแบบนี้นี่อาจารย์ลอกมาจากนี้นะครับนี่ตัวจริงเป็นอย่างนี้นะครับนะตัวจริงเป็นอย่างนี้นะครับ ลอกเข้ามาจากอันนี้อีกทีหนึ่งครับบอกหวย <coughs> เขาส่งมานี่ก็ได้เช้าวันออก9 โมงนะครับโปรดทราบนะท่านไม่ต้องบอกมาหรือยังวันธรรมดา โปรดบอกแล้วบอกอีกแล้วบอกว่าได้9 โมง วันออกนะครับสายด่วนนะจะไม่ได้ก่อนนะครับแต่อันนี้หวยสูตรไม่เกี่ยวกันนี่หวยสูตรให้ก่อนเลยนะครับว่าจะตรงสายด่วนไหมนี่ นะครับให้ไม่มีกัก6ชุดตรงๆนะครับนะถ้าเดินต่อนะครับเนี่ยสูตรนี้หลักร้อยตัวเดียวแจกแล้วนะครับแจกแล้วตัวเดียวนะครับนะอันนี้ ตัวเดียวมาตลอดงวดนี้ไปหลักร้อยงวดนี้คงจะเดินหลักสิบนะคงจะเดินเข้าหลักสิบเหมือนเก่าให้แล้วไม่มีกักนะครับนะงวดนี้ให้สูตรน้อยๆแต่มีความหมายเน้นๆให้ถูกไม่เน้นๆให้สูตร <laughs> เน้นให้เน้นๆให้ถูกนะครับนี่ตัววิ่ง สูตรนี้ เข้ามาตลอดไม่รู้ตั้งแต่703มาเหมือนกันยังไม่ผิดสักงวดนะครับงวดที่แล้วก็บอกแล้ว8กับ9มาตัวนะครับ6กับ0มาตัว0นี้เดี๋ยวลงให้นะครับงวดนี้ใหม่นี้ได้9กับ0นะท่านจะก็ยังมี0นะครับนะ หรือว่า0จะมาอีก <laughs> หรือว่า0จะมาอีกนะครับหรือว่าเราก็ดูอีกทีหนึ่ง9กับ0นะครับ9กับ0หรือว่า0จะมาอีกนะ ถ้าหลักร้อยผิด ไม่ผิดนะครับนะก็เป็น จะออกตัวไหนดีก็พิจารณาหลักร้อยนะครับนี่ถ้าหลักร้อยไม่ผิดก็ได้6นะครับถ้าผิดไปก็ หรือว่า9จะอยู่หลักร้อยนะครับแล้วก็ นี่ ถ้า6หลักร้อยมันจะเหลือแค่นี้ถ้า0เนี่ยถ้า0มาก็ตัวเก่า <laughs> มันก็ออกได้หมดแล้วครับเนี่ย นี่ครับนี่กำลังลุ้นกันอยู่นายก คนที่30มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับนะจาก9เป็น6ได้กลับหัว <laughs> นะท่านสมาชิกนะนี่ได้มาแล้วนะครับ6ชุดตรงๆนะ6ชุดตรงๆให้ท่านไปซื้อลอตเตอรี่นะครับไม่มีกักให้แจกแล้ว3ตัวตรงๆ1 มิถุนายนนี้นะครับนะให้เป็นของขวัญนะครับให้เป็นของขวัญว่างวดนี้ว่าจะตรงกับสายด่วนไหมนะครับท่านสมาชิก แค่นี้ก่อนครับนะก่อนอื่นก็ บทใช้วิจารณญาณด้วยนะครับนะบทใช้วิจารณญาณด้วยนะครับท่านสมาชิกนะ บทใช้วิจารณญาณด้วยนะครับนะ จะได้เข้าห้อง อีกห้องหนึ่งนะครับอันนี้คือห้อง หวยเด็ดนะครับนี่ท่านจะเข้าไปได้ในกลุ่มนี้ได้ห้องหวยเด็ดนะครับนะ นะครับ นี่มีข้อมูลทุกสำนักนะครับนี่เข้าไปเลยนะครับส่วนมากก็ของอาจารย์ก็มีอยู่ในนี้นะครับนะเข้าไปแอดนะครับ BT 989นะครับนี่เข้าไปได้ดูชมหวย มีข้อมูลเด็ดๆให้ท่านนะครับท่านสมาชิกนะมีข้อมูลเด็ดแต่ห้องอาจารย์นี่คือ ห้องไลน์ธรรมดานะครับแล้วก็ห้องสูตร VIP <laughs> เป็นห้องสูตรคือให้สูตรด้วยให้หวยด้วยนะครับห้องสูตรคือห้องสูตร VIP นะครับอันนี้ห้องธรรมดาก็ เข้าไปได้นะครับ แต่รอสายด่วนนู่นแหละ วันออกนะครับนะแต่ต้องทักมานะห้องธรรมดาก่อนนะครับเพราะบางคนไม่หวังดีเอาหวย ไปขายต่อนะครับเพราะว่าเราได้มาหวยสายด่วนไม่ได้มาได้มาพร่ำเพรื่อนะครับนะ ได้ ไม่ได้ว่าได้มาสีสัวได้มานะครับมีที่มาก็แล้วกันนะครับนะชุดเดียวมันว่าไม่ใช่ว่าจะถูกง่ายๆนะท่านจะมาคิด บางคนทั้งปี24งวดยังไม่ถูก3ตัวเลยก็มี <laughs> อันนี้ก็เขาว่าดิปฐมมาเลิกแล้วนะสายด่วนปฐมมาเลิกให้แล้วนะครับนะชุดเดียวก็เสียวได้ก็แค่เสียวได้แต่ยังดียังเข้า2ตัวนะครับให้904นะครับมันออก903ก็เข้า2ตัวไม่ได้วางถ้าวาง2ชุดก็เข้านะครับนะเขาจะเอาชุดเดียวเราก็วางชุดเดียวอย่างนี้แหละครับถ้า2ชุดมันก็ได้อยู่แล้วนะ903 904เราเด่น ยืน9ให้อยู่แล้วนะครับท่านจะไม่จิกนะ เอาใหม่เอาใหม่นะครับเอาใหม่ เอาใหม่นะครับท่านสมาชิกนะสายด่วนจะได้แบบนี้ท่านสมาชิกโปรดทราบนะสายด่วนจะได้แบบนี้นะครับนะนี่9โมงวันออกนะครับท่านไม่ต้องไปทักวันอื่นนะครับนะต้องวัน9โมงวันออกเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะโปรดทราบตามนี้ด้วยเอาตัวนี้ไปก่อนดีที่สุด นะครับเอาตัวนี้ไปก่อนเลยท่านสมาชิกนะ เอาตัวนี้ไปก่อน6ชุดตรงๆไปซื้อลอตเตอรี่นะครับแค่นี้ก่อนครับขอให้ โชคดีมีชัยนะครับวันนี้อาจารย์ยังอยู่ต่างจังหวัดกำลังจะเดินทางตอน สายๆนี้นะครับนะอย่างนี้ตอนนี้อยู่ที่บ้านจะ มาทำสวนทำอะไรให้จัดการให้ ลูกหลานเขาดูแลอยู่ครับเพราะว่าอาจารย์ปลดเกษียณมาก็นี่แหละครับ จริงๆมันปลดเกษียณแล้วท่านจะมีแต่ให้ช่วยงานก่อนนะเดี๋ยวก็ได้เดินทางต่างจังหวัดแล้วครับตอนนี้ก็ซื้อที่ไว้ก็ ไว้ปลูกผักปลูกอะไรเยอะทำเป็นผักเกษตรครับนะ เกษตรยั่งยืนว่างั้นเนอะเกษตรยั่งยืนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ขอให้โชคดีมีชัยครับผมให้แล้วครับหลักร้อยตัวเดียวแล้วก็6ชุดตรงๆนะครับ ให้ก่อนเพื่อนเลยให้ตรงๆให้แล้วไม่มีกัก สวัสดีครับ